ท่านนายกมาเลยนะครับท่านนายกได้
วันนี้ธนโชติเมืองคมนะ
รดน้ำขอพรจาก พ่อจ๋าแม่จ๋า
ช่องข่าวดิจิตอลนะมาในงาน
ช่วยอวยพรให้
วันผู้สูงนะโดยท่านนายก
ท่านนายกท่านพลตำรวจตรีพงษ์สวัสดิ์หาญสวัสดิ์
ครับพลตำรวจตรีหาญสวัสดิ์นะ
เป็นนายกเทศมนตรี
มางานปทุมธานี
อย่างยั่งยืนยาวไปเลยนะครับ
นายกครับ นายกเทศบาลเมืองปทุมธานีนะครับผม
ฝากชื่อนี้ไว้ด้วย พลตำรวจตรีพงษ์สวัสดิ์หาญสวัสดิ์นะครับพ่อแม่พี่น้องชาวชุมชนเอื้ออาทรนะครับ
ธนโชติเมืองคมก็มารายงานให้กับพี่น้องประชาชน
ทุกครั้งที่เรามีกิจกรรมมีงานใดๆท่านก็จะมาร่วมด้วยช่วยกันนะ
ชาวบ้านได้มาฟัง บรรยากาศของในงานนะครับก็จะมี
พ่อจ๋าแม่จ๋าให้พรกับท่านนายกเทศมนตรีด้วยนะครับ วันนี้ท่านพลตำรวจตรีพงษ์สวัสดิ์หาญสวัสดิ์นะท่านได้ให้เกียรติมาเปิดงานแล้วก็รดน้ำขอพรจาก พ่อแม่พี่น้องผู้สูงอายุในชุมชนเอื้ออาทรของพวกเรา นับว่าเป็นที่น่าภาคภูมิใจและอบอุ่นใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ ท่านนายกเทศมนตรีได้ให้เกียรตินะมาร่วมงานในวันนี้ นะครับ เชิญหน้าผม ท่านนายก
เทศบาลเมืองปทุมธานีได้จัดงานวัน ผู้สูงอายุนะครับที่เทศบาลบ้านฉางปทุมธานีครับผมธนโชติเมืองคุ้มก็
ครับเรียนเชิญท่านนายกถัดไปเลยครับทางโน้นเลยครับ
ช่องข่าวดิจิตอลนะครับผม ได้
ครับ
จัดงานกันทุกปีนะครับ
พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยอวยพรให้กับท่านพลตำรวจตรีพงษ์สวัสดิ์หาญสวัสดิ์นายกเทศมนตรีเมืองปทุมธานีวันนี้ท่านได้ให้เกียรติมาเปิดงาน สร้างความสนุกสนานครื้นเครงให้กับพวกเราอวยพรขอให้ท่านได้เป็นนายกเทศมนตรียาวๆไปเลยยาวๆ เลือกตั้งเมื่อไหร่ก็ฝากชื่อนี้ไว้ด้วยนะครับ ท่านนายกเทศมนตรีท่านพลตำรวจตรีพงษ์สวัสดิ์หาญสวัสดิ์นะครับและทีมงานสมาชิกสภาเทศบาลเมืองปทุมธานีนะทั้ง3เขตสำหรับพี่น้องในชุมชนเอื้ออาทรนั้นเราอยู่กันในเขตที่3นะมี9ชุมชนด้วยกันตามที่ ผมโจได้เรียนให้ท่านทราบแล้วนะครับ ขอให้ พ่อแม่พี่น้อง ที่มาร่วมงานในวันนี้จงมีความสุขนะ อย่าเจ็บกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้ชีวิตของท่าน มีความสุขแล้วก็อยู่กับลูกหลานเป็นชนียบุคคลสืบไปนะครับ ด้านขวาเลยครับท่านนายกครับ
ครับวันนี้ธนโชติเมืองคุ้มก็ขอรายงานแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ขอบพระคุณมากๆนะครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ บรรยากาศที่มีความสุขมากๆนะครับ โดยท่านนายกเทศบาลเมืองปทุมธานีนะ จัดทุกปีนะครับจัดทุกปีนะครับ ก็
และ
ทุกวันที่ 20 นะครับเป็นวันผู้สูงอายุ
วันนี้ เทศมนตรีก็เดินทยอย รดน้ำดำหัวขอพร จาก ผู้สูงอายุ
มากๆนะครับครับธนโชติเมืองคุ้มครับก็รายงานแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม